รับไปเลยส่วนลด สามหมื่นบาท
หมื่นบาทโอ้ my god
ฮ่า
อ๋อ
ฮี
นี่
อะไร
ไม่ใช่ไม่ป้า ป้า
อ่างเคสมะ
ลำคือจี๊ดอะ
กรีด
แตก อะไรวะ
แม่แล้วหนูล่ะ แม่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในช่องของ iPAN Channel นะคะ ตกใจใช่ไหมว่าทำไมวันนี้น็อตอยู่คนเดียว พี่แปนไม่ว่างอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าทุกคนไม่ต้องตกใจคือวันนี้น็อตจะมีน้องสาวมาอีกหนึ่งคน ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าน็อตมีน้องสาวฝาแฝดด้วยนะอะอยากรู้ว่าดีน้องสาวฝาแฝดน็อตเป็นใคร เปิดตัวน้องสาวฝาแฝดเลยคือเหมือนกันมาก เห็นแล้วจะบอกว่าเฮ้ยเดินเจอที่ไหนทักผิดว่าเป็นน็อตน็อตเลยนะน้องสาวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลุยวิตตุงเหรอนั่นนะ น้องสาวอ๋อน้องน้องสาวลูกใครคะตกเปลูกตกเปแล้วค่ะ
หนู หนูลงไม่ได้แม่ค่ะ
หนูออกดีๆนะ อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ เจสสิก้าค่ะ วันนี้มาอีกแล้ว
แล้ววันนี้รายการอะไร
เจสสิก้าพาทัวร์
ตั้งชื่อรายการแล้วนะ ก็คือเจสสิก้าพาทัวร์นั่นเอง
คือจะพาทัวร์ไปทุกที่เลย
เออ วันนี้พาทัวร์อะไร
พาทัวร์หมู่บ้าน
เพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ คือมีคนนะคือดูคลิปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ของพี่เจแปนไง
เออ
แล้วทีนี้คือแบบติดใจว่าเฮ้ย อยากดูแบบว่าหมู่บ้านน่ะเป็นยังไง ส่วนกลางเป็นยังไง
ใช่ เพราะหลายคนเห็นแล้วบอกว่าบ้านสวย แล้วก็แบบ อืมเขากดอะไรกูปะวะ บอกว่าบ้านสวยก็เลยอยากให้แบบพาดู
ใช่
เพราะว่าเอ้ยหลายคนสนใจอยากซื้อบ้านเหมือนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เฮ้ย ไม่แน่นะ เผื่อแบบดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บ
อืม
เฮ้ย จะมาเป็นเพื่อนบ้านกัน
เออ
เออ
ตรงข้ามบ้านบ้านเนี่ยจ้า
นี่ และที่สำคัญนะ ตอนแรกก็มีคนบอกว่า เฮ้ย อยากให้แบบว่ารีวิวบ้านแบบ
อืม
home tour แต่
มีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเออ
แต่คือ ยังไม่ให้ดู ให้ดูเป็นแบบว่าหมู่บ้านทัวร์ก่อน
แล้วเราถามก่อนเหมือนกันไหมวันนี้ เป็นไรเอ่ย
คือจิกไง
วันนี้ makeup by ใครคะ
บาย คุณแม่ North North Channel ค่ะ
จ้างได้ใครอยากแต่งได้แบบนี้คิ้วเป็นไง
คิวจึ้งทุกเทป นี่คือถ้าสมมติไม่เห็นหน้าก็เห็นคิวกูก่อน จริง
แป๊บนึงเราเสียงดังมากหมู่บ้านเราเงียบสงบมาก
อะไร
แล้วคือตอนนี้กูสอง
เราไม่ผิดนะ
กูสองคนโหวกเวกกันอยู่
ไม่ผิดที่เรานะ ผิดที่หมู่บ้านคือเงียบเอง
เงียบ สงบเองงงมากเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงส่วนกลางนะคะ
ใช่
อ๋อรองเท้าอ่ะ
ใครยิงหนูแม่
ใครฆ่าเลยอ่ะ
พยูนไม่ได้ฆ่า
ไม่ไหวแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
แม่ซ้อนท้ายหนู
เอาสตาร์ทไม่เป็น
กุญแจอยู่ไหนอะ
แอลลันปัดลันปัดลันปัดแอลลันปัดลันปัดลันปัด
แม่
ไม่มีใครดูหมู่บ้านแล้วนะกูบอกเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นเลย
แม่รู้จักรถคันนี้ไหมสตาร์ทยังไง
เดี๋ยวเราไป ทีมงานค่ะว่าช่วยสตาร์ทรถให้เจสสิก้าหน่อยค่ะตอนนี้กูงงไปหมดแล้วไปแล้วนะ ไปเจอกันตรงนู้นนะคะทุกคน แอลลันปัดลันปัดลันปัด กูกูเดินไปได้ ขอเดินไปได้ปะ
แม่ก็
ของแบบนี้นะลูกสาว เหนียวมากเลย ไปทางไหนบอลไปไหนอะไปทางไหน
วนก่อนสามรอบแล้วค่อยเผา ทาดา
โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่กันที่ส่วนกลาง
อ่า
นะคะของหมู่บ้านเวนิวโฟแจ้งวัฒนะ
อืมก็คือหมู่บ้านที่เราอยู่นั่นเอง
ใช่คือ
อืม
วันนี้จะพามาทัวร์จริงๆ เจสสิก้าพาทัวร์คือจะมาทัวร์ว่าส่วนกลางของที่เนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม อืมน่าสนใจยังไง
ใช่ แม่มาอยู่เนี่ย แม่ยังไม่เคยมาพวกแบบว่าว่ายนงว่ายน้ำเล่นฟิตเนสเลยใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องนอกจากสนามเด็กเล่น
ใช่
เออ
ครั้งเดียวด้วยสนามเด็กเล่นแต่จริงๆนะ
เออ ว่า
แม่ที่เนี่ยคือเหมาะกับคนที่เฮ้ยต้องการได้บ้านที่คือเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจจริงๆถูกเพราะว่าอะไร
ครบครันมีทุกสิ่งอะไรอย่างงี้ป่ะ
เพราะว่าที่เนี่ยคือเขาว่าเน้นในเรื่องของเน้นธรรมชาติ
เออ
โอบล้อมด้วยธรรมชาติและต้นไม้นานาพันธุ์
แต่เราไม่ธรรมชาติแล้ว
ทำไมอ่ะ
เราเกินเราเกินธรรมชาติแล้วอะ
ด้านหลังนี่คือจะเป็นแบบว่า co-working space หรือ lounge ในการที่จะให้ลูกบ้านเนี่ยคือมาพบปะสังสรรค์การคุณแม่ไม่ว่าจะมานั่งคุย
อืม อืม
นั่งทำงานหรืออะไรเงี้ย
กระเทยแต่อ่างอีกแล้ว
ใช้ได้หมดเลย
แต่ว่าตั้งแต่ขับรถเข้ามาในหมู่บ้านนะทุกคนก็จะเห็นก่อนเลยว่าแบบต้นไม้เยอะมาก
นี่ขับรถเข้ามานะ คือ security ของที่นี่นะ คือแน่นมาก แน่นคืออะไรรู้ไหมกล้ามแน่นมาก พูดเลยครับ
เราเราเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง
และที่นี่คือเขาพูดจาเพราะมาก
โอ้ตกใจ
พี่ๆรปภ security guard เนี่ยคือ
อืมทำงานคือแบบดีทุกคนเอาง่ายๆพี่เขาแอบมองอยู่นะ
สวัสดีครับคุณท่าน คือเขาแบบทำงานแข็งขัน
วอนโดนกระทืบไม่ไหว
จริงๆ จริงแล้วคือตั้งแต่เดินเข้ามานี่คือ คุณจะเห็นเลยว่าเฮ้ยที่เนี่ยดีไซน์ด้วยแบบดีมากๆเลยจริงๆ
ใช่ระบบความปลอดภัยด้วย
ใช่
เดี๋ยวเรามาพูดรายละเอียดกันดีกว่าเดี๋ยวเราพาไปดูแบบส่วนของ lounge ของที่นี่ก่อนป่ะ
ไปดูเลยไหม
ป่ะ
นี่นะคะคือเข้ามานะคะ คือพื้นเนี่ยก็สามารถเข็นแบบรถเข็นแบบว่าของแบบผู้สูงอายุขึ้นมาได้เลยนะคะ ตรงนี้ที่บอกไปก็จะเป็นลาวช์
เป็นส่วนของออฟฟิศอืม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้คือติดลูกค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูชั้นบนก่อน
ดี อ่ะไปดูชั้นบนก่อน
ไล่ชั้นบนแล้วลงข้างล่าง แม่ที่เลือกที่นี่เพราะอะไรรู้ปะเวลาขึ้นชั้นสองอะนี่เผื่อแม่แก่ไง
อ๋อ
เผื่อแม่แก่ปุ๊บแล้วหนูก็จะใช้อันเนี้ยคือ
ไม่เผื่อตัวเองแก่หน่อยเหรอ
ขนแม่ขึ้นมาตรงนี้เลย
ขนขึ้นมาเป็นของเลยจ้ะ
ใช่ ชั้นสองนะทุกคน
อ๋อตรงนี้เป็นโซนฟิตเนสใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
โอ้ยฟิตเนสกว้างมากเลย
เฮ้ยเป็นไง
เครื่องเล่นแบบเยอะมากลู่วิ่งไม่ต้องแย่งกันเลยค่ะทุกคนโอ้ย
ใครอยากจะปั่นจักรยานแบบนี้
หนึ่งแมทสิ
แม่
<laughs> อะไรนะแกรนทำไมอะคะลูกสาวเป็นอะไรคะลูกสาว
แม่ แม่ มันหยุดไม่อยู่ค่ะ
เราไม่ต้องดูรีวิวแล้วค่ะวันนี้โอเคเป็นไงคะเครื่องเล่นเขาเป็นไง
เฮ้ย คือดีมากอ่ะ
อ๋อ
ดีมากจริงๆ เนี่ย
กว้างขวางกล้ามขาขึ้นเลย
ใช่ มีลู่วิ่งสามลู่ มีจักรยานปั่นเนี่ยสามตัว แล้วก็มีเอ่อ bodyweight แล้วก็มีเป็นเนี่ยมายก weight เดี๋ยวหนูโชว์แม่ดีกว่า
ตายเยอะ
แม่ไม่เคยเห็นหนูเล่น weight แม่พร้อมนะ
พร้อมจ้าสามสองหนึ่งไป
หนึ่ง สอง สาม ให้ อ้า
มึงกระเทยร่างเอือดมากวันนี้เธอพอเธอ ในส่วนของฟิตเนสก็คือกว้างแล้วก็มีเครื่องเล่นแบบเยอะมากๆมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสุดๆเหมาะสำหรับฟิตเนสอะไร
ทับตีนแม่ ทับตีน
เอาไปหนึ่งหาใช่ไหม
ทับตีนนะแม่ครับ
กระโยน
และนี่นะคะคือโซนของฟิตเนส
อืม
ที่ลูกบ้านทุกคนก็จะมาแบบว่าออกกำลังกายตรงนี้
อ๋อ
นะคะ
คือ
โซนต่อไปเดี๋ยวจะพาแม่ไปดูวิว
วิวอะไรเอ่ย
วิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านแล้วก็ละแวกนี้
อือหือขึ้นไปเลย
ไป แม่ชอบถ่ายรูปด้วยนี่ไป นี่แม่ขาดูสินี่คือชั้นดาดฟ้าหรือว่า rooftop ที่แบบว่าเฮ้ย
รวยมาก
มีทรงมีสวนอะไรเงี้ยคือมานั่งเล่นมานั่งชิลกันได้นะคะแล้วก็จะเห็นวิว
คือถ้าแบบ คือถ้ายืนถ่ายรูปตรงเนี้ยก็คือแบบ
เก๋ปะ
ได้อยู่นะเฮ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ
ได้
ก็คือแบบมานั่งเล่นอะไรแบบนี้ได้
ใช่ค่ะมาแบบว่าเล่นมาแบบมาปาร์ตี้มาคุยมา talk กัน
อืม มา talk กัน talk นี่ talk นี่ทำยังไงนะ
ใช่ คือแบบ talk อ่ะก็คือจับให้มั่นแล้วก็ดึง
<laughs> อันนั้น
<laughs> แม่ทะเลิงอีกโซนหนึ่งที่อยากให้แม่ดู
อืม ตรงไหน
ด้านล่างใครที่เป็นแบบว่า Family เป็นครอบครัวแล้วคือมีเด็กมีลูก
อ่า อืม อ่า
เหมาะกับห้องนี้มากๆเลยไปดู
ไหน
แม่มาเลย
ไหนคะลูกสาว
นี่นี่เลยคุณแม่
ไหนลูกสาวโอ้โห
ห้องนี้คือห้อง
ห้องเด็กน้อย
ห้องที่เด็กเนี่ยชอบเล่นมากเพราะชื่อภาษาอังกฤษว่า Kid Zone หรือภาษาไทยก็คือเด็กซนนั่นเอง
คิด คิดโซ น ไม่เกี่ยวปะ
แบบโซนอะแบบ Kid Zone อย่าโซนนะอย่างนี้
โซน ไม่ใช่โซนคือพื้นที่ของเด็ก
อ๋อสมมุตินะเป็นเด็ก
ๆกูปล่อยนะกูไม่ห้ามกูปล่อยจนกว่าจนกว่าเด็กคนนี้จะโตเอง เธอทำดิ นี่ละพื้นเนี้ยทุกคนเขาทำมาแบบ support เด็กๆมากเลยนะมันนิ่มมากเลยเนาะ
คือ save เด็กไงมันเป็นพื้นยางแบบชนิดพิเศษเลย
เออเป็นพื้นยางชนิดที่ห้องนี้คือจะเป็น feel แบบสำหรับที่แบบใช้เวลาร่วมกับลูกวันยงวันหยุดอะไรแบบเนี้ย
ถูก ถูกใครที่แบบฝึกปั่นจักรยานข้างนอกอ่ะคือจะมีเป็นแบบ
เขามีลานปั่นจักรยานให้ใช่ไหมเอ้ยเก๋อะฉันไม่อยากโตแล้วฉันอยากเป็นเด็กแล้วฉันเลือกได้ฉันจะไปนั่งแล้วนะ
เป็นลานปั่นจักรยานของเด็ก นี่คุณแม่ที่หนูบอกว่านี่คือสนามเด็กเล่น
อืม ไหน อุ้ยมันกว้างมากเลยเนาะของเล่นใหญ่ใหญ่เนี่ย
ใหญ่ มากใหญ่จริงนะ
แล้วพื้นเพินเขานี่ support ตลอด
support จริงๆแล้วก็เนี่ยมีลู่วิ่งแบบว่าเอาปั่นจักรยานมาตรงนี้ได้เลย
อ๋อจักรยานคันเมื่อกี้ก็คือมาปั่นตรงนี
ใช่
้ เออกว้างมากเลยของเล่นเด็กไม่แย่งกันเล่นไม่ตีกันแน่
นี่ ใช่มีสไลเดอร์ด้วยนะ
อืม
คุณแม่
ยังไงคะ
และด้านหลังก็คือสวนแรก
อ๋อ อุ้ยแล้วตรงนี้แสงแสงกำลังดีเลย
เฮ้ยมันบรรยากาศดีมากนะแม่จ๋าอันนี้จะเป็นส่วนแรกที่มีแบบว่าสเปซคือค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเหมาะให้คนแบบว่ามานั่งปิกนิกกันมาวิ่งเล่นมีอะไรตรงนี้คือได้หมดเลย
โอ้ ไม่ใช่อืม อืมเป็นสวนหญ้าเป็น อืม
ไม่เห็นตรงนู้นไหมเขาเรียกเป็นโซนลอยฟ้า
อืมเลิศ
ให้เราสามารถขึ้นไปนั่งพักไปดูวิวข้างบนได้อีกป่ะเดี๋ยวพาไปดู
ดู พาไปดูตรงนู้นกันดีกว่า
ป่ะโซนที่ใกล้กับส่วนกลางที่สุดก็คือสวนนี้วันนั้นคือพาเจ้าถั่วแปบมาวิ่งเล่นตรงนี้คือนางแบบชอบใจมากนะ
ตัวแปลก เออหมาเหม่อ happy นะทุกคน
และอย่างที่บอกไปเห็นปะนี่ไร่หรือมู่
รู้หรือไม่
รู้หรือไม่เห็นปะคือ
กูก็รู้ไปเลย
แบบว่าสามารถเดินขึ้นบันไดแล้วก็คือสามารถลดแคลอรี่ได้อีกคืออันนี้ก็จะเป็นแบบโซนด้านบนไว้แกคือวิวแบบ take view ได้สวยมาก
โอ้ยมันดีนะ
ก็จะเห็นแบบว่าเฮ้ยวิวด้านหลังเป็นสโมสรแล้วก็จะเป็นสวนด้านล่างแล้วก็คือเป็นอย่างนี้แม่
ดีนะถ่ายรีวิว เป็นไททานิกเหรอแกไททานิกฉันอีกแล้วทุกคน
ฮา ฮ
อ๋อี
ฮีอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อง
ร้องไง
โย
And such a cool
ไม่จะแกล้งแฟน
harmony
อ่ะส่วนนี้เสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไปอีกสวนหนึ่ง
มีอีกเหรอ
มีอีกสวนหนึ่งแม่
สาบานฉันไม่รู้ฉันนึกว่ามีส่วนเดียว
คืออยู่ด้านในคือสวนนั้นนะคือจะมีแบบว่าเป็นลานกิจกรรมที่แบบว่ากว้างมากและใหญ่มากจริงๆ
อ๋อ แล้วทำไมไม่บอกให้ฉันมาส่วนนี้อย่างเดียวทำไมไม่พาฉันไปส่วนนู้นแต่แรก
ก็แม่ไม่ถามอะ
งงเลยป่ะเดี๋ยวไปดูส่วนกัน
แม่
เสียงใครเรียกวะ เฮ้ยยังไงอะ
อุ้ยไอ้ อยู่ยังไงคะ
ยังไงอะไปเอารถเข้ามาได้ไงคะลูกสาว
หนูไปขอยืมมาไม่อยากให้แม่เมื่อยไปดูสวนอีกที่หนึ่ง
โอเค ได้ขึ้นเลยหนึ่ง
นี่ช่างภาพก็ขึ้นสิคะข้างหลังค่ะไม่งั้นกูไปนะคะขึ้นค่ะมาเลยค่ะคุณแม่ขานี่โซนนี้นะ
สเปค ยังไงตรงนี้
จะเป็นสวนที่สองที่ใหญ่มากๆสนามตรงนี้
อืม
อนาคตเขาอะจะทำเป็นคอร์ตแบด
เฮ้ยเลิศ
นี่แล้วก็จะมีตะข่ายตรงนี้มาขึงคือแม่ก็ตีเลย
ป้า ป้าบ
อ่างเช็ดมาตรงมาตรงนี้คุณแม่นี่เห็นไหมคุณแม่
มากทุกคน โอ้ แกสนามบาสเขาคือกว้างนะ
กว้างมากคุณแม่มาดูนี่
แล้วมีแบบว่าแป้นชูดหลายแป้นอาจจะเด็กน้อยจะอะไรคือแบบในส่วนของแบบคุณแฟนคนไหนมาเล่นบาสแล้วคุณแฟนผู้หญิงอยากมานั่งรอก็มีที่ให้นั่งรอ
มีที่ให้รอและก็อย่างหนึ่งคือเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบมากๆอะตั้งแต่อยู่มาคือยังไม่เคยแบบรู้สึกรำคาญใจหรือว่าเสียงอะไรเลยอะ
อืม ใช่ จะบอกว่าหลายคนอาจจะคิดว่าอุ้ยเงียบสงบเพราะไม่มีใครมาอยู่หรือเปล่าไม่นะซอยที่เราอยู่คือบ้านอยู่เต็มทุกหลังแล้ว
แน่น แน่นอยู่เต็มทุกหลัง
แน่น
แน่นนี่แม่เห็นพื้นที่แบบนี้แล้วคือมันสามารถทำกิจกรรมได้เยอะมาก
อืม ตีแบดเอยแบบ
ถ่ายรูปเอยเดินเล่นพาหมาวิ่งเล่นชูตบาสเอยเตะบอล
เอยได้หมด
และยังไงวันนี้เราจะแบบมีอะไรมาเล่นกันหน่อยไหมล่ะอุ๊ย
ทีมงานบอกว่ามีเกมให้เล่นไง
มีอะไรอ่ะ
ให้ทุกคนเนี่ยหาของอะของ
อืม
หาของ
รางวัลนะคือแบบดี
ค่ะ ของรางวัลคือดี
มีผู้ชายด้วยเอาดิ
อะไรวะ
เอาดิ
มีผู้ชายด้วยเหรอ
เอาดิยังไง อยากได้ยัง อยากได้ยัง
อันนี้คืออันนี้คือเออเออเออ
อยากได้ยัง หิวยัง ใครหาไวชนะคนแรก
เออ
ได้รางวัลนั้นไปเลย
เฮ้ย
ก็คือชนะได้รางวัล แล้วรางวัลยังไม่บอกใช่ไหมรางวัลคือดี
ใช่ ไม่บอกอุบอิบอุบอิบ
แม่รู้กันก่อนปะเนี่ย
จะไปรู้อะไรเลยฉัน่ก็รู้พร้อมแกนี่ค่ะลูกสาว
ไม ไม่รู
เอ้ อ
มีพิรุษนะ
กติกานะ
กติกาคือ
เราจะมีคำใบ้ยื่นให้
อ่า
และให้แม่ๆเนี่ยไปหาของตามที่เราใบ้ไปว่าตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนนะ
อืม อ๋อแบบ feel ใบ้คำ
คำใบ้เนี้ยมันอยู่ตรงไหนใบ้ค
ของรางวัลคืออะไรนะเมื่อกี้ขออีกทีหนึ่ง
ำลำบึก
ลามบึก
ไปกับเท่านั้น
เห็นปุ๊บต้องกรี๊ดนะ
เห็นปุ๊บแบบกรี๊ดอะ
กรี๊ด
น้ำแตกเลย
น้ำแตกเลย อะไรวะ ไม่ขี้แตก
เหลวอะ
ไม่ได้ทะลึ่ง
เฮ้ยเอาหนูเอานะ
เล่นเลย
แม่นอนเล่นไหมแม่นอน เล่นไหม
I'm in I'm in มา
วันนี้คืออย่าอย่าโกรธกันนะถ้าสมมุติแบบว่าใครได้ผู้ไป
หนูอย่าโกรธแม่ละกันลูก
แม่อะวันหนึ่งหนูให้แม่วันหนึ่ง
อ๋อ
โอเค
แต่ผู้ชายมาแล้วงั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า
หนูให้แม่วันหนึ่ง ได้ค่ะ
อยากเล่นแล้ว
พร้อม
เออ เปิดเลยได้ปะ
เปิดเลยปะ
เปิดเลย
นับหนึ่งสองสามเปิดค่ะ
ใครรู้
ฉันรู้แล้ว
เดี๋ยวซี่คืออะไรอ่ะแม่ไม่โชว์กล้องก่อนเลยของแม่คืออะไร เออหนูรีบไปไหนอ่ะแม่รีบไปไหนอ่ะ
ไปแล้วนะ
คืออะไรวะเนี่ยแม่ไปไหนอ่ะแม่ เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะกลับไปนะคะทุกคน นางให้นางเดินกลับ
แม่เอารถกอล์ฟเลยเหรอ แม่แล้วหนูล่ะ แม่ หุยเอารถกอล์ฟไปแล้วว่ะ
แม่แม่แม่ใจเย็นนะ
เรารีบแกเพราะว่าเราอยากได้ของรางวัลมาก
และคำใบ้แม่คืออะไร
คือ เก๋ไก่อะไรเอ่ยเก๋ไก่อะไรเก๋ไก่ก็ต้องเก๋ไก่สไลเดอร์ดิ
อ่า
สไลเดอร์ก็มีอยู่ที่เดียวนะคะก็คือตรงสนามเด็กเล่นไม่รู้ตอนนี้นางเจดอะวิ่งอยู่หรืออะไรอยู่
แม่
รถมอไซค์ของเธอปะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเข้ามอไซค์คือคำใบ้คืออะไรอ่ะยั่วเยความหมายคล้ายคำนี้ยั่วเยความหมายคล้ายความนี้ คล้ายคำนี้ เล้าโลมปะ
ใช่
เล้าโลมปะ
ใช่
เออไปสิเล้าที่แรก
ไปค่ะเจสสิก้า
เฮ้ยแต่แม่น็อตคือโกงมากคือเอารถไปเลยแล้วดูสิกระเทยขับมอไซค์คิดดูแล้วแม่น็อตไปไหนแล้ววะ
ก็คือเพราะว่าเรามาแอบบอกก่อนว่าเราแอบเตรียมกับทีมงานไม่ว่านางจะแพ้หรือนางชนะยังไงนางก็จะได้ของรางวัลที่เราอ่ะจะจัดไว้ให้
คือโกงถูกไหม
โกง
คือโตไปแล้วโกงเลยใช่ไหมเราเนี่ย
โตไปไม่โกงโกงตอนนี้
เอาแม่ไปเร็ว
โอ๊ยอะไรอะหาเจอหรือเปล่าอะหาเจอหรือ
ไปเร็ว
แล้วนางขับมอเตอร์ไซค์มาได้ยังไงอ่ะอ๋อฉันลืมไปอีทีมงานเอามอเตอร์ไซค์ไปสไลเดอร์คือตรงไหนอ่ะเอาไหนอ่ะ
แม่หาเร็ว
ไม่มี ไหนอ่ะ
ไหนแม่ลองสไลด์มาสิ เจอไหม เจอไหมแม่
ไม่มีอยู่ไหนอ่ะ
ทีมงานเนี่ยคุณ เจอแล้ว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 
คือความหมายของเราของเธอคืออันนี้ปะแล้วคือคนเขาอยู่กันเยอะหรือเปล่าวะใช่หรือเปล่าคนอยู่เยอะใช่ใช่เรานี้เปล่าวะขออนุญาตนะคะ อุ้ยอยู่ไหนอะเดี๋ยวนะอันนี้คือเราใช่ใช่ไหมอะคือกว้างมากนะแล้วคือแบบว่าเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมอะไรในนี้ได้เลยอะ อยู่นี่ อยู่ตรงของขวัญ
คำว่าคืออะไร
อย่าเรียกว่าวิ่งตามผู้ชายให้เรียกว่าออกกำลังกายออกกำลังกายก็ฟิตเนส
อะไรนะคะ
ฟิตเนสไง
ฟิตเนสเอาไป อุ๊ยได้ยินเสียงแม่เจดเร็วๆ
ที่ส่วนของฟิตเนสใช่ไหม
ใช่ เจอยังแม่
อันนี้คือคำใบ้ที่สองนะอันที่สองคือเหม่อมองฟ้าอีอาอีอา คืออะไรมานี่ก่อนเร็วเหม่อมองฟ้าเหรอก็ต้องเป็นชั้น rooftop เนี่ยร้องค่ะร้องค่ะคือนกหรือเปล่านกต้องเกาะอยู่ที่ต้นไม้กิ่งไม้และไหนอะ
คำใบ้คือ
นาครอพี่มากอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้ก็ไม่รู้นะ นาคเขามารอตัวเองที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะสระน้ำ
ไปเร็ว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 แพ้
ทุกคน นี่คือคำใบ้สุดท้ายของเราแล้วเราก็ต้องตีโจทย์นี้ให้แตกแล้วก็
แม่รู้ได้ว่าไปโจทย์เลข
ก็เราเตรียมมาทีมงานค่ะ สองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ค่ะทีมงานถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เราชนะแล้วทุกคนเราได้แบบคำใบ้ครบแล้วแล้วก็ตีโจทย์แตกแล้วก็คือสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะคะแต่ตอนนี้เจสสิก้าไม่รู้หาคำตอบที่เท่าไหร่อยู่ชนะแล้วนะ ทุกคนแอบบอกว่าน้ำแตกแตกจริงไม่ได้เล่นแต่อย่างใดนะ
ทำไม
อุ้ยข้างล่างบอกเจอแล้วอะข้างล่างบอกเจอแล้วอะไรอะ
มันมีระเบียงกี่ที่
ตรงนู้นแน่เลย ไอ้อุ้ยทำไมยากอย่างนี้อะอ๋อยนั่นไง อันที่สามอะไรเอ่ยกลมๆมีรูเข้าเข้าออกออกสนุกจังเลยอะไรเอ่ยกลมๆมีรูเข้าเข้าออกออกสนามเด็กเล่นเหรอเป็นบาสเฮ้ยรถกอล์ฟ รถกอล์ฟ ขโมยรถกอล์ฟ ขึ้นเลยขโมยรถกอล์ฟเลยไปค่ะเฮ้ยไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนนะนี่อยู่หมู่บ้านนี้ยังไม่เคยวิ่งขนาดนี้เลยนะเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้เพิ่งมาเลยยังเมื่อกี้อะเฮ้ยแล้วแม่นอเสร็จหรือยังก็ไม่รู้อะแต่ตรงนี้ ตรงนี้หรือเปล่า เจอแล้ว นี่ไงโหยดีนะเนี่ยไม่วางข้างบนไม่งั้นกูไม่ถึงนะเนี่ย โอ้โห อันนี้สุดท้ายแล้วปะ
ใช่ค่ะ
โจทย์คณิตเหรอ
ใช่
ชิบหายแล้ว โอ้ย
เรานอนรอไหมชิวๆ
โอ้เรานั่งชิวๆนะทุกคนมาส่วนกลางของที่เนี่ยโคตรชิลดูดิอะ
เออ ลมอืมลมลื่น
ไม่อยากลง
อ่านั่งพักผ่อนหย่อนใจ
คือเหนื่อยมาก อืมคือแบบรอนานแล้วอะค่ะแบบนานมากจริงๆแบบ
เพราะว่า
อยู่ไหนกันเอ่ยนี่เราขนาดชนะแล้วนะเนี่ยคือไปโดนแกล้งอะไรกันถึงไหนงงมากเพราะจุดสุดท้ายของพี่แบนอยู่ที่ไหน
ของ เป็นบาทไกลมาก
เอออยู่ที่แบนบัสแต่เมื่อกี้ฉันแอบเห็นมีคนแอบขับรถกอล์ฟฉันออกไปแล้วนะฉันงง
โกง
จะกงสามกงซ้อนก็เหรองงเดี๋ยวยังไง ฉันรอดู
คุณพี่ขา มีเครื่องคิดเลขไหมคะคุณพี่ช่วยหนูคิดหน่อยได้ไหมคะ เก้าบวกแปดคูณสิบเจ็ดค่ะลบยี่สิบห้าบวกแปดสิบเก้าคูณห้าสิบหารหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะโอ้โหจุดเยอะซะด้วย นี่ต้องกัดนิ้วเอาเลือดเขียนแล้วเฮ้ยถ่ายไว้นี่ สามสิบจุดสี่หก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 เจ็ด
ถูกหรือเปล่า
ทำไมอ่ะก็ถูกแล้วเนี่ยทำไมอ่ะอีกทีไหมคะคุณพี่ อุ๊ยทำไมมันกลายเป็นหกสิบเก้าแล้วเมื่อกี้ยังสามสิบอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยยังไงอ่ะอีกทีไหมคะคุณพี่ชัวร์ๆเลยนะคะ เฮ้ยทำไมมันเพิ่มไปเรื่อยเลยอ่ะคุณคุณพี่เคลียร์ไหมลองลองลองเคลียร์ลองลองลองเคลียร์ใหม่เอาใหม่เลยนะโอเค <laughs> เดี๋ยวแกล้งกูปะเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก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 เจ็ดไม่รู้หกกี่ตัวขอบคุณครับคุณพี่ค่ะไปไปทำภารกิจต่อ กูแพ้แน่เลยเนี่ย แล้วแม่น็อตคือแบบนิ่งตั้งนานเลยว่าจะทันไหมนะแกเขาเงียบมากเลยนะ
อะไรเอ่ย
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จต้องนานละค่ะ
ไหนใครได้โจทย์อะไรยังไง
ในเรื่องของการทำเวลาฉันทำได้ไวกว่าแต่มันก็ต้องมาวัดกันด้วยว่าใครตอบคำถามผิดหรือถูกอ่ะเปิดโอ้โห
ที่เงียบ
ง่ายนะเนี่ย
ไหนโชว์โจทย์หน่อยค่ะ
ง่ายมากของฉันยากมากแล้วฉันจะตอบยังไงอะทีมงานเป็น
แม่เจโชว์โจทย์
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งดูอันนี้
อะไรอะ ไม่ทีมงานเป็นอะไรทำไมเอาของฉันยากขนาดนี้
แป๊บหนึ่ง
สองลบหนึ่งมันจะต้องตอบว่าอะไรอะ
แป๊บหนึ่งอันนี้
อืม
การนี้คือมึงคืออะไร
มันง่ายเนี่ยเลข
ง่ายอะไรอะแม่
เลขสองล่ะเก้าบวกแปด
เก้าบวกแปดคือ
ก็แปดคูณสิบเจ็ดลบยี่สิบห้าบวกอีกแปดสิบเก้าแล้วก็คูณห้าสิบแล้วก็หารร้อยห้าสิบ
มันยากเหรออ่ะมันยากเหรอกับสองลบหนึ่งอ่ะมันยากกว่าไหมสองลบหนึ่งเท่ากับอะไรวะ คิดให้ตาย
สองลบหนึ่งก็นี่ไงก็ง่ายๆก็หนึ่ง
ไม่ใช
อ่ะทุกคนทุก่คนเดี๋ยวทุกคนเตรียมคำตอบไว้ในใจเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ตอบถึงทำเวลาดีแต่คำตอบต้องถูกด้วย
เออ เออโอเค
ไม่คือประเด็นอะไรรู้ปะอันเนี้ยคือไปให้พี่ตรงสวนหย่อมอ่ะช่วยเอาเครื่องคิดเลขมานั่งกดอ่ะกดสามสี่รอบไม่ไม่เหมือนกันอ่ะ
แม่เจใจเย็นแม่เจใจเย็นเย็นก่อนแม่เจใจเย็นๆอย่าวีนอย่าวีนแม่อย่าวีน
มาแล้วมาตอบคำถามเลย
เจ๊อย่าวีนเจ๊อย่าวีน
จริงหลายรอบมากคือแบบงงอ่ะ
เออน่ะเผื่อชนะเธอเอารางวัลไปเลยแล้วเธอจะหายวีนเลยกลุ่ม
อ่าเออ
อ่ะ
เขานั่งรอกันเป็นแถว
อ่ะ
ของหนูนะ
แล้วเนี่ย
คำตอบแม่เจคือ
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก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 เจ็ด
และของตอบแม่น็อตคือ
สองลบหนึ่งนะคะทุกคน
เท่ากับ
ศูนย์ค่ะ
ได้ยังไงแม่มึงเตรียมเลยมึงเตรียมโดนทำโทษเลยสองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งเด็กที่ไหนก็รู้
สองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์
สูตรได้ไง
ไม่เคยฟังเพลงเหรอ
ถึงจะรู้วันนี้ว่าสองลบหนึ่งเป็นศูนย์ มึงไปเรียนที่ไหนมึงไปลาออกเดี๋ยวนี้นะแล้วมึงไปโรงเรียนใหม่ด้วยสองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง
ศูนย์
สูตรได้ยังไง
มันศู นย์
ศูนย์ได้ยังไง
สองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ไปฟัง
แม่น้อยเสียสละไหมรางวัลแม่น้อยจะเอาไหมหรือยังไง
จริงๆอ่ะเขาก็ค้านเราไงว่าสองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งแต่จริงๆทีมงานก็บอกสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ใช่ปะแต่ว่าวันนี้เราเห็นเธอเหนื่อยแบบเราก็เลยอยากที่จะยกรางวัลให้รางวัลใหญ่ให้เลย
น้ำแตก
จริงนะแม่
บึกบากแบบบึกอย่างเงี้ยเราน้ำแตกเราแยกค่ะ
แม่พูดแล้วนะ
เอาไหม
แม่พูดแล้วนะ
อยากได้แบบพูดก่อน
กูกลืนน้ำลายเลย กูเขียนช่องปากรอเลยอันนี้เออ
แต่ต้องปิดตานะ
ยังไง
เดี๋ยวแม่หนูขนลุกกันเนี่ย
ขนลุกเลยเหรอ
เฮ้ย
ขนลุกหรืออะไรลุกก่อนคิ้วมึงอะลุกก่อนเลย <laughs> ดูสิคิ้วลุกไปไหนลุกไม่ลุกไม่นั่งเลยอะโอ้ตายแล้ว
เฮ้ยหนูอันนี้คือถ้าสมมติแบบพี่ชอบขึ้นมาอย่างนี้คือก็พี่วันนี้พี่ก็ขอเต็มที่นะ
เอาเอาเลยไม่เธอเคยบอกฉันนะว่าเธอชอบชายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เธอเคยบอกฉันนะ
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่แต่อันนี้คือถ้าสมมติแบบ
ฉันเตรียมไว้ให้อันนี้คือไม่ได้บอกไงคือฉันดิวอะไรก่อนนะเนี่ย
คืออันนี้ถ้าถ้าสมมติมันไม่ใช่เจสสิก้าก็ได้เหมือนกัน
ไม่เป็นไรอืมลอง
วันหนึ่งนะแม่ จริงปะเนี่ย
เธออะไรคะ
อะไรหนูหนูเอาเลยแม่
กางเกงในไม่แล้วกางเกงในตัวเนี้ยถอดดิรูเบลเลอร์เลยฉันจำได้แต่เป็นคนซักแล้วรูอยู่ตรงตูดอยู่ในเลือกใส่ดีนะเสื้อใส่กางเกงในขัดตูดไม่ต้องถอด
แม่อยู่ไหน ก็รู้ว่าของรางวัลมันจะดีไงแม่
เดี๋ยวมาแป๊บนึงพี่พี่รอตรงนี้แป๊บนึงนะคะพี่พี่รอตรงนี้
พี่มายืนตรงนี้ได้ไหมคะ ร้องมากอ่ะ Oh my god
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอีอีหลังกล้องอะมึงอย่านะของกูก่อนนะ
เฮ้ยอย่าสปอย่า spoil ดิ อย่า spoil ดิหรอ
แม่มันมันมี ไม่ใช่ใช่ไหมอะ
เดี๋ยวให้ทีมงานปล่อยคิวเลยนะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
น้ำ น้ำ
แม่อะไรของแม่เนี่ย
น้ำแตกไงลูกสา
แป๊บนึง
ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
น้ำแตกไงลูกสาว
แม่ แม่เล่นอะไรของแม่เนี่ย
ดาวไปเก็บถุงเท้า
แม่เล่นอะไรของแม่
น้ำที่นี่เป็นไงคะลูกสาว
โหยสด
เติมนมก่อน
เดี๋ยวกูอิ่มแล้วกูไม่ต้องแดกข้าวเลยกลืนน้ำไปไรอึกนี่อะไรพวกมึงคือมึงก็หัวกับแม่เหรอ
น้ำแตกไหมเอ้า
แม่
มันเป็นยังไงอะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาจบคลิปกันเลยเพราะว่าเราก็มอบของรางวัลให้ลูกสาวไปเรียบร้อยแล้ววันนี้
แม่ถามหนูสักคำไหมว่าหนูอยากได้ไหม
ไม่ฉันนะอยากให้เธอได้ลองใช้ส่วนกลางอันเนี้ยเป็นคนแรกเพราะฉันนะมาอยู่เธอก็ยังไม่เคยใช้ฉันก็อยากให้เธอลองใช้เลยเลย
ใช้แบบอื่นก็ได้ไม่ต้องมาทำแบบนี้ก็ได้แม่
ก็อยากให้ชุ่มฉ่ำกินจริงจังเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ก็รู้เลยว่าสระเนี้ยคือสระดีมาก
เพราะว่า
เป็นสระแบบว่าระบบเกลือเค็มจริงๆคุณ
น้ำเกลือ เค็มแต่
ดีไม่ใช่ยาสีฟันค่ะ
<laughs> เข้าได้ค่ะ
แม
เปียก
่
อายนะน่ะ
อายสิคะแม่ค่ะแม่เล่นอะไรกับหนูอย่างนี้ก็วันนี้เจสสิก้าพาทัวร์ก็พามาทัวร์แบบว่าโครงการเวนิวโฟลว์แจ้งวัฒนะ
อาย อืม อืม
อยู่ตรงเส้นสามสี่ห้
อืม
สามารถไปตรงเส้นพระรามสี่หรือชัยพฤกษ์ก็ได้
อืม
คือสะดวกสบายมากเลยโครงการนี้
อ่า
ที่สำคัญใครที่สนใจ
อืม
เฮ้ยแล้วรู้สึกว่าอยากมาเป็นลูกบ้านที่นี่อยากมาเป็นเพื่อนบ้านของเจสสิก้ากับคุณแม่
เออ
North North Channel
เออ
คือมาที่โครงการนี้และสนใจและอยากจะซื้อบอกว่าดูคลิป iPAN Channel มา
อืม หรือมาเปิดคลิปให้เซลดูเลย
ใช่รับไปเลยส่วนลดสามหมื่นบาท
สามหมื่นบาทโอ้ my god ฉันซื้อฉันยังไม่ได้ส่วนลดนี้เลยนะทุกคน
สามหมื่นบาทนี่คือ
บอกเลยว่าใครดูจนจบคลิปอะคุ้มแล้ว คุ้มมาก
คุ้มจริงๆลดไปเลยนะ
อืม
สามหมื่น บาทนี่คือทุกแบบทุกหลัง
จะไทยอะไรก็ได้
ท้ายไหนก็ได้เล็กกลางใหญ่อยากจะเชิญชวนมาเป็นเพื่อนบ้านกัน
เออสำหรับคลิปนี้ไง บางคนไม่มีเวลามาดู คือส่วนกลางมันเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจเวลาเราจะซื้อบ้านถูกไหม
ถูก
เออไม่มีเวลาจะมาดูก็ดูคลิปเราได้ แล้วก็ในส่วนของคลิป
ค่ะ
home tour บ้านไม่ต้องห่วงค่ะ เรามีหลายคลิปให้ทุกคนดู home tour ตกแต่งซินแสฮวงจุ้ยทุกอะไรวะ
ซึ้งไง
ทุกอย่างเรามีเตรียมพร้อมให้ทุกคนดูอยู่แล้ว
ใช่ทุกอย่างมีหมดทุกอย่าง
ขอแค่รอติดตาม แต่สำหรับคลิปนี้เราก็พาทัวร์หมู่บ้าน พาทัวร์ส่วนกลาง เจสสิก้าพาทัวร์รายการของเรา
ครั้งหน้าอยากให้เราไปทัวร์ที่ไหนอยากให้เจสสิก้าและคุณแม่น็อตน็อต Channel ไปที่ไหนไปทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยและอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด
เออทำอะไร อืม
subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจเพราะหลายคนก็ยังไม่ได้กด
ใช่ค่ะ
sub นะคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมค่ะอีกช่องทางหนึ่งก็คือนี่เลยช่อง North North Channel
อุ้ยขายตลอดเลยผู้ติดตามยังไม่ไปถึงไหนเลย
นะคะค่ะสำหรับวันนี้ iPAN Channel ลาไปก่อนเนาะ
ขออนุญาตไปแบบล้างเมคอัพก่อน
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะเจสสิก้าพาทัวร์และคุณแม่น็อตน็อตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย โอ๊ยเปียก
ไม่โดนบอกคุณแม่ ดูหน้าคุณแม่